I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
วันนี้ครับผมพามาดูอีกหนึ่งรุ่นหนึ่ง line-up ที่อยู่ในเครืออยู่ในกรุ๊ปเดียวกับเราครับ อยู่ที่ BYD BNT Mobility ครับ สาขาฉะเชิงเทราผมจะพามาลองขับ แล้วก็test drive พามาดูรถคันจริงของตัว SEALION 7 ที่ถูกเปิดตัวมาช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ คันนี้ที่ผมจะพามาลองนะครับ คือตัว All Wheel Drive ก็คือตัว Performance นั่นเองตัวท็อปสุดเลย พาไปลอง Handling ช่วงล่าง รถคันนี้เหมาะกับใคร และรถคันนี้เหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหน คนที่กำลังมองหาครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่เป็นซีดาน หรือรูปแบบที่เป็นซีดานยกสูงก็คือ C-SUV นั่นเอง C-SUV เนี่ยคู่แข่งเขาก็จะมีทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงก็จะเป็น EV ด้วยกัน 100%อีกรูปแบบหนึ่งก็คือที่เป็นน้ำมันกึ่งไฮบริดก็จะมีไม่กี่ค่ายไม่กี่แบรนด์ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ รถคันนี้เนี่ยคนที่ซื้อส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นความเป็น EV รถยนต์ไฟฟ้า 100%คันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ด้วย sizing ที่มันใหญ่ แล้วก็ handling รูปแบบตัวออปชันที่มีมาจากโรงงานเลย มันก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งาน วันนี้ผมมาเจาะรายละเอียดให้ แล้วก็พาไป test drive สำคัญสุดครับ Passenger Car ยังไงผมต้องนั่งเบาะหลังเพื่อให้เห็นแน่นอนว่าไอตัว legroom headroom เนี่ยมันมีจุดดีจุดเด่น หรือว่าจุดด้อยตรงไหนบ้าง วันนี้ผมมาเจาะรายละเอียดให้ครับ
Away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในรถตัว BYD SEALION 7 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไป test drive กัน ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเปิดตัว moonroof แต่มันมีตัวม่าน สามารถรูดเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับ มันมีฟังก์ชันหนึ่งที่เมื่อกี้เนี่ยผมไปลองเล่นอยู่รถที่อยู่บนโชว์รูมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยว้าวเว้ย position การนั่งนะครับ ตัวเบาะเนี่ยมันมีความเป็นกึ่ง bucket seat รวมไปถึงตัว Memory Seat ที่ให้มาเนี่ยมันเพียงพอการใช้งาน เพราะบางทีรถที่เป็น passenger car พ่อบ้านขับ พอขับเสร็จอยากจะให้แม่บ้านขับ อยากจะให้แฟนขับรถไปรับลูกส่งลูกก็สามารถเลือกได้ให้เป็น position ที่ต่างกันมี 2 ตำแหน่งให้เลือกนะครับ Memory Seat โหมดการขับขี่นะครับ มี 4 โหมด คือ Eco Standard Sport รวมไปถึงตัว Snow ผมจะขับในรูปแบบ Standard ไปให้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปสลับโหมดการขับขี่ในช่วงระหว่างทางกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจกับตัว <laughs> BYD มากคือตัวหน้าจอ Touch Screen ชุดนี้นะครับที่มันทำฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างให้รู้สึกว่าผู้ขับขี่รวมไปถึงคนที่ซื้อเนี่ยคุ้มค่า มันน่าจะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่มองหา C-SUV อยู่ เพราะกลุ่มนี้มีกำลังซื้อ ลูกค้ากลุ่มนี้ค่อนข้างตัดสินใจซื้อแล้วรู้สึกว่าต้องการความคุ้มค่า และอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่ส่วนตัวผมมองว่าคุ้ม เพราะตอนแรกผมก็เล็งนะ ขายมิตซูบิชิก็จริงครับ แต่บางครั้งบางทีผมก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภคที่ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต และถามว่าตัวผมเองเนี่ยมองแล้วเอ้ยโอเค รุ่นไหนมันตอบโจทย์ หนึ่งใน choice ก็เป็นคันนี้ก็เลยมาลองให้เห็นเลยแล้วกัน All Wheel Drive ครับ มันมีโหมดหนึ่งที่สามารถสลับปรับเปลี่ยนไปเป็นการขับขี่ที่แบบสนุกสนานได้ แต่ผมบอกว่าไม่สนุกเลยนะ คนที่ขับรถเร็วจะสนุก แต่คนขับรถไม่เร็วไม่สนุกนะครับ เดี๋ยวผมพามาให้ดู ผมจะเปลี่ยนจาก standard นะครับ เป็นโหมดสปอร์ต รถคันนี้มีระบบควบคุมแรงบิดทั้ง 4 ล้อ เวลาเรา kick down แบบแรงๆปุ๊บเนี่ย รถเนี่ยมันจะไม่เกิดการหมุนล้อที่ผิดประเภทเท่ากับว่ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแค่นั้นเลยนะครับ จะพาลองในรูปแบบที่เป็นตัวสปอร์ตนะ ผมเปลี่ยนโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ ผมกดแบบนี้ โอ้โห เมื่อกี้ผมก็โอ้โหแบบนี้แหละ นี่คือลักษณะของคนตกใจ มันคือแรง G ของเครื่องบินน่ะ แม่งแรงมาก สำหรับใครที่แบบขับอยู่แล้วมองว่าข้างหลังก็คือผู้โดยสาร อาจจะพาแฟนพาลูกนั่งคาร์ซีทไม่เหมาะสปอร์ตเลย เพราะการใช้งานจริงมันใช้ไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วมีไว้ดีกว่าขาด ถ้ามันเหลือดีกว่าขาด เวลาจะใช้มันก็เพียงพอการใช้งาน และโหมดการขับขี่อื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว snow เมื่อกี้ได้ลองเปรียบเทียบขับไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ความเปลี่ยนแปลงน้อยมาก ก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรกับรถที่เป็น EV เลย เพราะว่า รูปแบบการทำงานมันก็เซตมาให้ตอบสนองดีอยู่แล้วนะครับ ประเภทของตัวรถ
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look.
มาพูดถึงตัวช่วงล่าง handling บ้างดีกว่า handling ช่วงล่างครับเขาให้เรื่องความ firm ขึ้น เมื่อกี้ได้ดูสเปคคร่าวๆนะครับเขาจะมีการจูนโช้คดีกว่ารถทั่วไป มันอาจจะเกิดจาก 2 ประเด็น ประเด็นแรกคือด้วยแรงม้ามันเยอะ แรงบิดมันเยอะเนี่ย มันจำเป็นต้องเซ็ตช่วงล่างมาให้ตอบสนองดี เพราะก่อนหน้านี้เปิด Seal อ่ะ เปิดในรุ่น Seal เนี่ย ทั้งในรุ่น All Wheel Drive เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องอาการความย้วยหน่อยแต่คันนี้ผมมองว่ามันน้อยลง clearance ความสูงของตัวรถเนี่ยมันมีค่อนข้างสูง มันจะทำให้รถเนี่ยรู้สึกว่า โยนตัวกว่าที่เป็นซีดาน หรือรถรูปแบบที่เป็นรถเก๋งปกติทั่วไป ก็อาจจะเซตมาแล้วก็แตกต่างกัน เดี๋ยวผม change lane ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับปุ๊บผมกด ปกติผมไม่ได้ขับรถเร็วนะครับ อย่างนี้ไม่เหมาะสมนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นปกติดีกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยชินกับสปอร์ตเลยอ่ะมันแรงเกินอ่ะ มันคือแรง G ที่อยู่บนรถนะครับ แล้วเวลากดทีมันนิดเดียวเอง ผมแตะนิดเดียวแล้วพุ่งไปเลยนะครับ ช่วงล่างเซตมาค่อนข้างดีนะครับ ถ้าให้ดีแบบที่สุดอาจจะต้องไปในวัตถุประสงค์รูปแบบที่ต่างกันออกไป เพราะตัวผมเองผมก็บอกอยู่ในทุกคลิปว่ารถเดิมจากโรงงานมันก็คือเซตมาจากโรงงานมันไม่ได้ดีเท่ากับรถแข่ง มันไม่ได้ดีเท่ากับรถที่ถูกจูนมาให้ตรงสายที่เขาจะต้องใช้งาน รถแข่งก็ไป หรือใครที่ต้องการขับรถด้วยความเร็วสูงๆย่านความเร็วสูงๆอาจจะต้องไปเซตช่วงล่างให้มันดีไปเลย ตัวแพงๆ อัปเกรดไปแบบหลักแสนก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่าน แล้วแต่การใช้งาน บางคนไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องทำบางคนมองว่าเพียงพอแล้วก็แค่นี้เพียงพอ ส่วน interior ภายในครับ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากก็คือตัวระบบควบคุมให้อยู่ในเลน ผมใช้รถที่มีระบบ lane keep อยู่แล้วนะครับ เรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเซ็นเซอร์ถ้าคุณแม่นจริง มันต้องจับให้ position รถเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของเลนได้ดี จะบอกว่าคือคันนี้ดีไม่ใช่ไม่ดี แต่รถผมอ่ะ มันเป๋ไปข้างหนึ่งอ่ะเวลาปล่อย พวงมาลัยปุ๊บอ่ะมันจะดึงชิดซ้ายไปก็อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของรถแต่ละคันไปนะครับแต่คันนี้ถือว่าดีเนี่ยอย่างตอนนี้มันเปิดตัวระบบตัว lane keep ไว้ตลอดเวลานะครับอย่างผมปล่อยปุ๊บเนี่ยเขาจะมีอาการที่แบบดึงกลับเข้ามาให้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเส้นระยะบอกบนหน้าปัดเรือนไมล์ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้รถเนี่ยจะเบี่ยงเลนไปแล้วนะครับคันนี้อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องความเป็น EV และ 1 2 เลย C-SUV ที่เป็นรถครอบครัวขนาดกลางที่ใช้ในทุกช่วงเวลาของชีวิตได้พาลูกพาแฟนไปเที่ยวเดินทางออกต่างจังหวัดได้ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในรถ Sealion 7 นะครับตำแหน่ง position ที่อยู่เป็น passenger จริงๆ คนที่ควบคุมทุกอย่างก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัว Moonroof ที่เป็นม่านเรียบร้อยแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าดีเวอร์ใช้คำว่าดีได้เปลืองมาก เพราะว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของช่วงล่างแล้ว มันเป็นเรื่องของ position การนั่ง leg room head room ที่มี วันก่อนได้มีโอกาสได้ไปนั่งรถที่มันเป็นลักษณะ moonroof แบบนี้แหละ ตอนกลางคืน มันสวย แล้วบวกกับความ moonroof เนี่ยมันจะมีความไม่ทึบเท่าว่าเราจะรู้สึกโปร่งเวลาเรานั่งจริงๆ อย่างตอนเนี้ยผมนั่งด้านหลังมาตอนเดินทางออกจากโชว์รูมมานะครับ ก็ได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกได้เลยว่าถ้านั่งตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะหลับแบบยาวๆ แล้วบวกกับ position การนั่งเนี่ยโหโคตรดีเลย ที่พักแขนตรงกลางนะครับ มีกระดูกก็ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ มีที่วางแก้ว วัสดุดีนะครับ ตรงนี้ดี แล้วก็มีที่วางมีใส่เก็บของตรงนี้บางทีเราจะใส่ทองคำประมาณ 4-5 แท่งตรงนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้ ที่ผมจะมาพูดถึงด้านหลังเพราะอะไร เพราะรถคันนี้เป็นรถ passenger เป็นรถกลุ่มผู้โดยสารเป็นหลัก คนที่ขับให้ลูกขับให้ภรรยานั่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านหลัง เพราะบางทีเสียบคาร์ซีทใช้คาร์ซีทตรงนี้ก็ใช้ในตำแหน่งที่เป็นภรรยานั่งอยู่ด้านหลังเพื่อดูคาร์ซีทดูลูกตรงนี้ก็ดูได้ ส่วนตัวผมมองว่ามันโปร่งนะ legroom เนี่ยน่าจะ2ฝ่ามือได้ฝ่ามือผมประมาณนี้นะครับ น่าจะร่วมประมาณ 4-5 เซนก็น่าจะประมาณร่วมๆเกือบ10กว่าเซนประมาณนั้นเหลือเยอะ แล้วก็ผู้ขับขี่ด้านหน้าเนี่ยพี่โน้ตเนี่ยเทรนเนอร์เนี่ยเขาเป็นสรีระที่สูงด้วยพี่โน้ตผมว่าน่าจะสูงกว่าผมอะ
ใช่ผมสูง 183ครับ
แล้วพี่โน้ตนั่ง พี่โน้ต183แล้วนั่งตำแหน่งที่พี่โน้ตขับปกติ แล้วเมื่อกี้ผมขับปกตินะผมไม่แน่ใจพี่โน้ตได้ปรับอะครับ
ไม่ได้ปรับครับผมก็คือนั่งได้ปกติครับด้านหน้ากว้างอยู่ครับ
ไม่ได้ปรับ นะสุดยอดผมบอกเลยแล้วยิ่งด้านหลังเหลือ legroom เป็น 10 ดู headroom ผมไม่มั่นใจนะลองวัดดูนะครับอันนี้วัดจากตัวหัวน่าจะฝ่ามือหนึ่งพอมันเป็น moonroof อะเป็นกระจกด้านบนอะมันโปร่งจริงนะข้อดีของพวกเนี้ยมันโปร่งแต่ข้อเสียคืออาจจะต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีว่าติดฟิล์มแล้วมันช่วยไหม เทคโนโลยีฟิล์มอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องชั่งน้ำหนักกันว่าเราอยากได้ความโปร่งความสบายในกรณีเดินทางแบบนี้หรือเปล่าถ้าชอบผมก็บอกว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้มันไม่ใช่แค่เรื่องของวัสดุที่ดีในตำแหน่งที่เราเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยมือ รับรู้ด้วยความรู้สึกแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องของ position ที่เขาถูกจัดวางมาให้สรีระผมวางได้ดี อยากให้ลองนะครับถ้ามีโอกาสมาลองได้ที่สาขาฉะเชิงเทรานะครับมีรถพร้อมให้ test drive ที่เป็นตัว performance ตำแหน่งดี พอนั่งแล้ว happy อ่ะมันวางศีรษะได้พอดีวัสดุเบาะ นุ่มรถบางรุ่นนะครับแนวแบบสปอร์ตแรงๆหน่อยเขาจะมีเบาะที่มันแข็งเพราะด้วยรักษาทรงที่เกิดจากแรง G 2เลยเกิดจากน้ำหนักการกดทับถ้ารักษาทรงได้ดีตั้งแต่แรกอ่ะมันจะเกิดความเสียหายน้อยแต่พออันนี้ปุ๊บรู้สึกนุ่มแต่ไม่รู้ว่าระยะทางไกลๆระยะแบบอีก5ปี10ปีตัวเบาะมันจะทรุดไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ท้ายที่สุดแล้วเราเลือกตัดสินใจจ่ายเงินนะวันนี้เราก็เลือกให้ตรงกับการใช้งานแค่นั้นเลยด้านหลังนะครับมีตำแหน่งที่เป็น USB Type A แล้วก็ Type C เนี่ยตำแหน่งอย่างละ1จุดก็คือรวมกันเป็น2จุดแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังที่เป็นกระจายแอร์มาด้านหน้ามาสู่ด้านหลังก็จะได้ความเย็นและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆคือการโยนตัวผมขับอะผมสนุกอยู่แล้วโอเคผมได้สัมผัส 100% ตำแหน่งที่เป็นด้านหลังเนี่ยมันจะมีการกระเทือนเยอะกว่าด้านหน้าตาม step ตามปกติของรถทุกคันนะครับแต่รถคันนี้พื้นฐานดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเมาอ่ะไม่ใช่ผมรู้สึกคนเดียวนะตอนแรกตากล้องที่มาด้วยกันอ่ะก็นั่งอยู่ด้านหลังเขาก็บอกเออนั่งดีอ่ะอยากจะได้สักคันเขาบอกงี้เอกลักษณ์ของ EV นะครับเขาจะไม่มีเพลาขับจะไม่มีรูปแบบของซุ้มที่สูงขึ้นมาเวลาเราวางขาเนี่ยผมวางขาได้แบบเนี่ย วางได้เลยแล้วก็ไม่ต้องมีการชันขาขึ้นมาตำแหน่ง position ตรงกลางที่นั่งนะครับตำแหน่งคนที่5ผมถอดเข็มขัดออก ก็ไม่ได้สูงจนน่าเกลียด ยังโอเคอยู่เลย เนี่ยนั่งได้ไม่ได้ดันหลัง ถือว่าโอเคเลย
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ตอนนี้นะครับผมสลับมานั่งตำแหน่งที่เป็นผู้โดยสารตอนหน้าและด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีพี่เทรนเนอร์นะครับผมไลฟ์สดกับพี่โน้ตบ่อยมากนะครับใครที่ติดตามใครที่ทราบกันดีพี่โน้ตก็จะอยู่ในกล้องพี่โน้ตบอกจุดเด่นหน่อยได้ไหม เอาแบบที่พี่โน้ตอยากขายเลยที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย Cell to Body มันคืออะไรครับ
ถ้าเป็นในส่วนของรถ BYD SEALION 7 คันนี้ครับ เราจะถูกออกแบบมาเป็น Cell to Body คือการที่แผงแบตเตอรี่ครับเบสแบตเตอรี่ของเรา จะถูกติดตั้งอยู่ในตัวของแพลตฟอร์มตัวรถหรือชัสซีตัวรถเลยทำให้ความแข็งแรงนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ จะมากช่วยซับในส่วนของตัวแรงกระแทก และมีการกระจายแรงกระแทกได้ดี สารภายในเนี่ยจะ ได้รับในส่วนของความ safety มากขึ้น
อืม
พอแบตเตอรี่อะครับจะเข้ามาอยู่ในตัวแพลตฟอร์มตัวรถแล้วเนี่ย
อือฮึ
ทำให้ground clearance ของตัวรถอะครับจะสูงจากพื้นไม่มากทำให้การ
อ๋อ
control ตัวรถเนี่ยสามารถ control หรือควบคุมได้ง่ายขึ้น
ผมก็ว่าทำไมรถมันขับดีอันนี้คือหนึ่งจุดเด่นครับ
กับบริเวณเสา A ฝั่งคนขับเรานะครับ
อือฮึ
จะมีเซ็นเซอร์ครับคอยตรวจจับผู้ขับขี่ครับว่ามีอาการอ่อนล้าไหมถ้ามีอาการอ่อนล้าครับบริเวณหน้าจอเขาจะมีการแจ้งเตือนหรือถ้า เราครับมีการหันไปมองด้านซ้ายด้านขวาโดยที่ไม่ได้มองเส้นด้านหน้าจะมีในเตือนมาด้วยเหมือนการแจ้งเตือนพฤติกรรมของผู้ขับขี่ครับให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเราก็จะมีระบบความปลอดภัยนะครับ ทั้งหมด โอ้โห20กว่าระบบเลยครับ
โอ้ไม่น้อยผมพูดคร่าวๆไปแล้วมีพวก
ใช่ครับ
lane keep เนี่ยที่ได้ใช้แน่ๆ
ใช่ครับ
lane keep เนี่ยสำคัญที่สุดระบบเตือนการชนระบบ RTCA Blind Spot ครบ
ใช่
อันนี้มันเป็น RTCB ด้วยปะเบรกให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห เนี่ยแหละที่ส่วนตัวผมมองว่ามีประโยชน์เพราะบางทีเราอะ จิ้มโทรศัพท์เรามองแค่กล้องนะแต่รถที่อยู่มุมไกลๆเลยมุมอับจริงๆที่วิ่งออกจากช่องจอดเราถอยออกจากช่องจอดมาแล้ววิ่งตัดมาพอดีไอตัว RTCB เนี่ยช่วยได้มันเบรกให้ด้วยเตือนและพร้อมเบรกให้ด้วยถือว่าเพียงพอการใช้งานพี่โน้ตแล้วเดี๋ยวผมจะไปสรุปกันที่โชว์รูมเดี๋ยวผมไปสรุปให้
ได้
ว่าคลิปนี้ผมมาพูดถึงอะไรบ้างแล้วก็พาพี่โน้ตมาเข้ากล้องในคลิปนี้ด้วยนะครับก็มาพูดมาแชร์ความรู้สึกในมุมมองของเทรนเนอร์แล้วก็ตัวผมเองสมมุติเหตุการณ์ว่าตัวผมเองเป็นลูกค้าผม happy อะไรบ้างแล้วอยากรู้อะไรจากเทรนเนอร์บ้างสำหรับใครที่อยากทดลองขับนะครับสามารถมาทดลองขับได้ที่โชว์รูม BYD BNT Mobility ได้ทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสาขา8ริ้วที่ผมมา test drive วันนี้สาขาอื่นๆทั้งในภูมิภาคต่างกันผมจะขึ้นรายชื่อไว้ให้ตรงนี้นะครับสามารถโทรสอบถามหรือถามผ่านแอดมินโซเชียลเน็ตเวิร์กจองคิวล่วงหน้าเพื่อจะไป test drive ก็ได้ตามความสะดวกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้ที่โชว์รูมครับว่าคลิปนี้มาพูดถึงอะไรและจุดเด่นที่ผมจะซื้อเพราะอะไร
To gray as you fade away.
ผมพาไปลองมาแล้วก็ลองในทั้งตำแหน่งที่เป็นคนขับและแล้วก็พาไปลองในรูปแบบที่เป็น passenger ที่เป็นรูปแบบคนนั่งตอนหลังไปลองกับพี่โน้ตเทรนเนอร์ของสาขาที่อยู่ในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้าคลิปนี้น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ตัวผมเองได้ลองแทบทุกตำแหน่งเลยเพราะมันจะเห็นในเรื่องของ position มาเล่าให้ฟังในหลายๆความรู้สึกว่าขับเป็นยังไงนั่งเป็นยังไงแล้วก็รูปแบบการ kick down ของคนอื่นขับเป็นยังไงเวียนหัวหรือเปล่านะครับก็ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับภาพลักษณ์โดยรวมของตัวรถที่เป็นรุ่นนี้คันนี้นะครับเขาจะมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างพรีเมียมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มันมีความ ใหญ่กว่ารถที่เป็น C-SUV จะมีไซส์ขนาดที่ใหญ่ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องภาพลักษณ์ความสวยงาม ไม่สวยตรงไหน ด้านหน้าออกแบบมาให้เป็น X Face ที่เป็นรูปแบบลักษณะของตัว X นะครับสำหรับ BYD SEALION 7 ครับ มีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ รุ่น Premium และรุ่นตัว Performance ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Control นะครับ Premium R Wheel Drive ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเป็นหลักนะครับ ราคารุ่น Premium ราคาอยู่ที่ 1,149,900 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ช่วงเปิดตัวเท่านั้น และจะมีการปรับราคาขึ้นอีก และในรุ่น Performance นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,249,900 บาท ต่างกัน 100,000 บาทนะครับ รุ่นพรีเมียมนะครับ วิ่งได้ 567 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC แต่ถ้าเป็นรุ่น Performance นะครับ วิ่งได้ทั้งหมด 542 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ก็เลือกให้ตรงกับการใช้งาน บางคนอยากได้แบบโอ้ยราคาล้านกว่าๆดีๆ ล้านนิดๆเพียงพอแล้ว ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลัก ขับดีแล้ว แค่นั้นพอก็ไปเลือกในรุ่นพรีเมียม หรืออยากจะได้แบบคลิปนี้เลย อยากจะได้แบบ performance ดีๆ All Wheel Control ขับ 4 ไปเลย ซื้อทั้งทีล้าน2นิดๆเอง ไซส์ขนาด C-SUV ขนาดนี้ก็ไปดันไปรุ่น Performance เลยขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่เป็น All Wheel Control เอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ อย่างตัวที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเขาจะมีล้อเนี่ยขนาด 19 นิ้ว เป็นขับเคลื่อนล้อหลัง ขนาดไซส์ล้อจะต่างกันนะ ตัวนั้นจะรัดยางด้วยตัวยาง Continental นะครับ ด้านหน้ายางนะครับ อยู่ที่ 235 50 R19 ด้านหลังยางยางอยู่ที่ 255 45 R19 เพราะมันเป็นขับหลังมันจะได้เรื่องตัว handling ที่ดีด้วย ตัวขับขี่รวมไปถึงการทรงตัวที่ดีของหน้ายางที่ใหญ่ ในกรณีที่ขับเคลื่อนล้อหลัง รุ่นล้อแม็กในรุ่น performance ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ จะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วครับ พร้อมรัดยาง 2 4 5 45 R20 จากที่ดูนะ ตัวเนี้ยเป็นยางมิชลิน Pilot Sport EV นะครับ ด้วยรูปแบบยางเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นเฉพาะ EV เท่านั้นด้วยนะ ส่วนตัวผมมองว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะเรื่อง การใช้งานในเรื่อง performance สูงๆ เพราะว่าแรงบิดสูงๆเนี่ยตัวยางเนี่ยถ้าเอาไม่อยู่มันปิ้นเลยนะรูปแบบเนี่ยก็ถือว่าให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวยางมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เทคโนโลยีที่หลายอย่างที่ใส่เข้าไปนะครับ ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นมีครบอยู่แล้ว 20 กว่ารายการ พี่โน้ตเล่าให้ฟังอยู่แล้ว Cell to Body เทคโนโลยีของ BYD เบรดแบตเตอรี่ที่ BYD เขามีการขับขี่ การชาร์จ ทั้งในรูปแบบ AC ชาร์จ DC ชาร์จ DC ชาร์จเนี่ยรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ ถือว่าเยอะมาก ถ้าผมจะจองจองจากรูปลักษณ์และ 1 2 เลยมีความสวยงาม เทคโนโลยี เพราะตัวผมเองชอบความเป็นไฮเทค ความล้ำสมัยอยู่แล้วที่ให้มา happy มากเลยนะ ในเรื่องตัว handling ขับเคลื่อน 4 ล้อที่เป็น all wheel control รวมไปถึงอัตราเร่งที่ดี ถ้าจองจองจากประเด็นพวกนี้เลย ช่องทางการติดต่อนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กใครที่สนใจนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามผ่าน Line แอด Line Official ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Facebook ของโชว์รูม BYD BNT Mobility นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคนหนึ่งที่หลายคนไม่ได้สังเกตเขาอยู่ในคลิปกับผมตลอดนะครับ แล้วเขานั่งหลังอยู่ตลอด แล้ววันนี้ผมจะให้เขามาแนะนำหน่อยละกันว่าโชว์รูมอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ไหน และติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้าง และถ้าจะติดต่อน้องเนี่ยมาติดต่อเดินมาที่สาขาไหน
ถ้าจะมาเจอกับน้องมุกนะคะ ก็คือมาได้ที่ BYD BNT Mobility ฉะเชิงเทราค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีYouTube ค่ะ เป็นช่อง BYD BNT Mobility ค่ะ แล้วก็จะมีช่อง Facebook TikTok นะคะ เป็น BYD BNT Mobility ฉะเชิงเทราค่ะ
มีไลฟ์สดด้วยใช่ปะ
ใช่ มีไลฟ์สดทุกวันเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่สาขานครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี สระแก้ว แล้วก็ฉะเชิงเทราเนี่ยแหละค่ะ ที่ไลฟ์สดทุกวันเลย
ไปติดตามน้องได้นะครับ เพราะว่าช่องทางการติดต่อฝากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รถพร้อมส่งมอบไหมตอนนี้
รถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นนะคะ ติดตามกันได้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden.